ค่ะวันนี้นะคะใหม่ก็มาดริปวิตามินนะคะ ตัวที่ใหม่เลือกเนี่ยก็เป็นตัวดีท็อกค่ะ คือซึ่งใหม่เองนะคะชอบทานปิ้งย่าง พวกขนมของหวานนะคะทำให้มีสารตกค้างในร่างกายเยอะนะคะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สังสรรค์ปาร์ตี้บ่อยๆนะคะ อยากที่จะมาดีท็อกขับของเสียออกจากร่างกายนะคะ ใหม่แนะนำเลยค่ะ สูตรดีท็อกค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะใหม่ก็ดริปวิตามินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าไม่เจ็บเลยนะคะ เพราะว่าคุณพยาบาลเนี่ยคือมือเบามากๆ ต้องบอกเลยค่ะว่ามาตรฐานค่อนข้างสูงมากๆเลยค่ะทำให้ใหม่มั่นใจแล้วก็มาใช้บริการที่นี่ค่ะ